รถสวยราคาโดนใจมาอีกแล้วเพื่อนๆ ใครตามหา Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว TRD Sportivo ปี สองพันสิบสอง รถบ้านมือเดียวป้ายแดง ราคาเปิดมาที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกันไปเลย ชุดแต่งแท้ๆจากโรงงานล้อแม็กจัดทรงมาให้แล้ว สวยๆที่สีดำทรงสปอร์ต เบาะ two-tone สีดำตัดด้วยสีส้มครับ สวยงามจริงๆครับเพื่อนๆ น่าใช้สุดๆ กับราคาตัดสด หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีอีกแล้ว ไปค้นไปเช็คได้เลย สปอร์ตสุดๆ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ใครชอบ TRD คันนี้รีบมาเลยครับ รถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราจองผ่านร้าน สามพัน บาท ได้คิวแรกในการนัดหมายรับรถคันนี้ได้เลย จัดไฟแนนซ์จัดไม่ผ่านคืนเงินเต็มจำนวน จัดผ่านเซ็นสัญญารับรถกลับบ้าน ต่างจังหวัดรีบจองด่วน สนใจ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า